สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ คลิปนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า คนที่คิดร้ายต่อทรัพย์สินของคุณ ใครคือคนที่คิดร้ายต่อทรัพย์สินของคุณ เราจะใช้ไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิล ในการเปิดดวงทำนายดวงชะตาให้ท่าน บุคคลที่ คิดร้ายต่อทรัพย์สินเงินทองของตัวท่านเนี่ยนะ คนที่คิดร้ายต่อทรัพย์สินเงินทองของท่าน ถ้าเอ๋ดูไม่ผิดนะ เป็นคนต่างชาติ เคยติดคุกมาก่อน เนี่ย เป็นคนต่างชาติเนี่ย ชาติไหนก็ไม่รู้แต่คนคนนี้เคยติดคุกมาก่อน เป็นพม่า เป็นลาว เป็นเขมร เป็นคนต่างชาติที่เคยติดคุก แล้วก็ จริงๆอ่ะ อันเนี้ยเอ๋จะมองเป็นพวกอะไรรู้ไหม สแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ โทรมาพูดไม่ชัดน่ะ แบบ พม่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ในพม่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นเขมร โจรเขมร โจรพม่า คนที่คิดร้ายต่อทรัพย์สินของคุณเนี่ย เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อาจจะเป็นโจรไอเนี่ย จีนเทา เป็นคนจีน เป็นพม่า เป็นเขมร เนี่ย แล้วก็ คนที่ คิดร้ายต่อ ทรัพย์สินของคุณเนี่ย น่าจะเป็นญาติพี่น้อง เป็นญาติพี่น้อง เป็นคนที่กำลังตกงาน เป็นคนที่เคยทะเลาะกับคุณ เป็นผู้หญิงที่ มีหนี้มีสินเยอะ เป็นผู้หญิงที่มีหนี้สินเยอะ ต้องการจะโกง เป็นคนที่คุณเคยทะเลาะด้วย เป็นคนที่กำลังตกงานเนี่ย เป็นพวกแบบเร่ร่อนตกงาน ใบเนี้ยคือคนตกงานคนเร่ร่อน อันเนี้ยอาจจะเป็นพวกไอ้นี่ได้นะ เป็นเนี่ย อีกาคาบข่าวอะ เอาข่าวไม่จริงมาพูด อะไรแบบเนี้ย เอาเรื่องไม่จริงมาพูด อาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้ เนี่ย เป็นเพื่อนคุณเนี่ยแหละ เพราะใบเนี่ยหมายถึงเรียนด้วยกันมา เพื่อนที่รู้จักกับคุณ เป็นเพื่อนที่แบบ มีเจตนาไม่ดี เพื่อนที่เจตนาไม่ดี ผู้หญิงยากจน คนที่คุณเคยทะเลาะด้วย คนตกงาน คนเร่ร่อน ญาติ อันเนี้ยจะมีอยู่4คนน่ะ ที่อยากได้มรดกของคุณ เดอะฟูเนี่ยพวกตกงานเร่ร่อน มังกรพ่นไฟก็คนที่เคยทะเลาะด้วย ผู้หญิงที่มีหนี้สินเพื่อน ก็มาต่อกันค่ะ อันเนี้ยมันจะหมายถึงคนที่มีคดีติดคุก เป็นผู้ชาย ผิวคล้ำ รูปร่างผอม เป็นผู้ชายผิวคล้ำผอมๆ เป็นโจร เป็นผู้ชายผิวคล้ำผอม มีนิสัยเป็นโจร เป็นโจรเนี่ย เป็นคนขี้ขโมย แล้วก็ บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ เนี่ยเป็นโจร แล้วก็มีบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำ มีบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำ เป็นโจร มีบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำ แล้วก็เป็นคนแบบเหมือนทะเยอทะยาน เป็นคนที่มีนิสัยเสแสร้งอะ ใจร้าย ใจยักษ์ใจมาร มีหนี้สิน เป็นคนดื้อรั้น มีหนี้สิน ผิดหวังในความรัก เป็นคนที่ผิดหวังในความรักด้วยนะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องหนี้สิน เป็นพวกแบบเหมือนอาจจะเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำอ่ะ เนี่ยเล่นของเสแสร้ง เป็นคนใจแข็ง เป็นคนไม่สมหวังในความรัก มีนิสัยดื้อรั้น เป็นคน ที่มีอุปนิสัย เย็นชา เนี่ยใจน้ำแข็ง เป็นคนที่ใจร้าย เป็นคน ใจร้ายใจดำ เห็นคนเดือดร้อนก็ไม่ช่วย ใส่หน้ากาก เสแสร้ง ใจร้ายใจดำ เป็นพวกเล่นของ อันนี้จะเป็นคนที่คุณเคยทะเลาะด้วยนะ มีหลายคนนะ เอ๊ะ เป็นผู้ชายเนี่ยแหละ ผิวคล้ำ บ้านอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เห็นว่าคุณรวย เป็นผู้ชายที่มีบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำ เห็นว่าคุณน่ะรวย แล้วก็อาจจะเป็นญาติคุณด้วย เห็นว่าคุณน่ะมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ เห็นว่าคุณน่ะมีเงิน อันนี้เป็นญาติ เป็นผู้หญิงที่ร่ำรวย เป็นญาติคุณ เห็นคุณมีตังค์ บ้านอยู่ใกล้น้ำ มีบ้านอยู่ใกล้น้ำ เป็นคนทะเยอทะยาน มีนิสัยชอบแหวงกัด ทรยศหักหลัง มีนิสัยแหวงกัด มีนิสัยที่ ชอบทรยศหักหลัง กำลังมีคดีความอยู่ กำลังมีคดีความชีวิตเขาพังไม่เป็นท่า ชอบควบคุมบงการคนอื่น มีชื่อนำหน้าอาจจะเป็นอักษรกอไก่ อาจจะมีชื่อนำหน้าเป็นอักษรกอไก่ หอหีบ มีหนี้สินเยอะ โอ้เนี่ยเห็นไหม ไม่มีเงิน มีหนี้สินไม่ค่อยมีตังค์ มีคดีด้วย มีความทุกข์มาก มีนิสัยเสแสร้ง เป็นญาติคุณน่ะ เขาต้องการฟื้นฟูธุรกิจตัวเอง ตอนนี้เขาไม่มีเงิน เนี่ย ต้องการฟื้นฟู เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง แม่ บ้านอยู่ใกล้น้ำอีกแล้ว แปลกว่ะ มีหนี้สิน มีปัญหาเรื่องเงิน กำลังเดือดร้อน บ้านอยู่ใกล้น้ำ โอ้ ผู้หญิงคนนี้กำลังเครียดมาก เป็นคนชอบดูดวง อายุแก่กว่าคุณ อายุมากกว่าคุณ ทรยศหักหลัง มีปัญหาชีวิต ผู้หญิงคนนี้กำลังทุกข์ใจมาก เธอเป็นคนชอบดูดวง เธออายุมากกว่าคุณ เนี่ย ผู้หญิงคนนี้มีบ้านอยู่ใกล้น้ำ กำลังทุกข์ใจมาก อ่ะ มาดูสรุปเลย เขามองว่าคุณนะโง่ คนที่ กำลังคิดร้ายคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความลับเยอะ แล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะ เป็นคนที่มีความลับ เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม เป็นคนอันตราย แล้วก็ตอนนี้เขาไม่มีความสุขเลย เขาทุกข์ใจมาก คนที่คิดร้ายคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่พูด เป็นคนเงียบ เป็นคนไม่พูด มีเล่ห์เหลี่ยม เขามองว่าคุณโง่ คนคนนี้เขามองว่าคุณนะโง่ แต่คุณนะไม่ได้โง่หรอก คุณเป็นคนที่แบบออกแนวงมงายอ่ะ เขามองว่าคุณนะโง่ แต่คุณนะไม่ได้โง่ คุณออกแนวงมงาย บุคคลผู้นี้ต้องการจะเอาชนะคุณ บุคคลผู้นี้คิดไม่ดีอ่ะคุณ เขาอยากให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ พังพินาศ เราก็มาดูกันต่อค่ะ มาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ คนที่คิดร้ายคุณน่ะเป็นญาติเนี่ย เห็นไหม เป็นเครือญาติกันเนี่ย คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยเป็นเครือญาติกัน เป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน เป็นเครือญาติกัน เป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน มีปัญหาทะเลาะกับคุณ เป็นเครือญาติกัน เป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน มีปัญหาทะเลาะกับคุณ คุณต้องระมัดระวังคำพูดนะ แล้วก็ ให้ระวังป้าข้างบ้านเนี่ย คุณต้องระมัดระวังป้าข้างบ้าน คุณต้องระมัดระวังป้าข้างบ้าน คือคนที่คิดร้ายคุณเนี่ย ใบแรกเลยเนี่ย หมายถึงความเป็นญาติพี่น้องค่ะ ใบแรกเนี่ย ญาติพี่น้องค่ะ ไม่รับฟัง คุณไม่ต้องไปรับฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ เวลาใครเอาอะไรมาพูด จะเรื่องดีไม่ดีอ่ะ คุณไม่ต้องไปรับฟัง ให้ คุณไม่ต้องไปรับฟัง ให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ คุณไม่ต้องไปรับฟัง ให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ คนที่ทำผิดกำลังจะติดคุก คุณแค่ต้องกระโดดข้ามไป ถ้าคุณน่ะไปเครียดกับมันเนี่ย มันจะทำให้สุขภาพคุณเนี่ยแย่ ให้คุณตั้งใจทำงาน ให้คุณตั้งใจทำงาน ชัยชนะรออยู่ ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ คุณอย่าไปเชื่อคนที่เขาเอานู่นเอานี่มาฟัง คุณไม่ต้องไปฟังคนที่เขาเอาอะไรมาพูดให้คุณฟังอ่ะ มันจะมีหลักฐานบางอย่างอ่ะที่จะทำให้คุณรู้เองอ่ะว่าใครคิดร้ายคุณหรือไม่คิดร้ายคุณ บางครั้งคุณก็อาจจะต้องไว้วางใจ เพื่อนฝูงบ้าง ให้นั่งสมาธิ นั่งสมาธิแผ่เมตตา ให้นั่งสมาธิแผ่เมตตาปรึกษากับเพื่อนบ้าง คุณเป็นคนช่างฝันช่างจินตนาการ โอ้ใบนี้ดีมากเลยค่ะ ให้กรวดน้ำแผ่เมตตาให้คนที่คิดร้ายคุณ ให้คุณขยันเก็บเงิน ให้คุณเตรียมความพร้อม คุณเป็นคนช่างฝันช่างจินตนาการ คุณมีไอเดียที่ดีในการหาเงิน ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้เอง อย่าพยายามเข้าร่วมการประท้วงทางการเมือง อย่าพยายามเข้าร่วมการประท้วงทางการเมือง คุณอาจจะมีความลังเลอ่ะ ไม่รู้จะเข้าข้างฝ่ายไหนดี แต่ให้รู้เอาไว้ว่าคนที่เข้าหาคุณเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ใส่หน้ากาก ให้คุณเนี่ยรักตัวเองให้มากค่ะ ให้คุณรักตัวเองให้มาก ไม่ควรไปเชื่ออะไรใครง่ายๆ ตัวเองจะเดือดร้อน ให้คุณเนี่ย นักสืบเนี่ยพิสูจน์หลักฐานเนี่ย คุณจะรู้ด้วยตัวเองอะว่าคนไหน มีพิรุธ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ